สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนลวันนี้แอดไนก็จะผสมสี เตรียมทางโน้นก็ลุยตัดแผ่น ทำตูนะคะเนาะ เสียสัตว์ก็จะเป็นช่างสีในตำนาน โอ้ยพวกนะ
ตัวแต่ดกทิศตัวไหนทิศ รอกอ่ะ เออมันเรียกเนาะ
ต้มให้จะเราตันทง
สมองบุญนะไอ้พุ่นซีนะ
มุนแน่นเยอะกระดาษา
แล้วแต่ที่จะดีจ้า
ฮะ
แล้วแต่ที่จะดีจ้าดีจ้า ก็ที่ซาด
สมองเหรอใช่ไหม
ไอ้สบับ
แล้วก็อยู่เลย
ลวง ลวงแม่กี่ลวงดึงอากีทาบล้นแม่กี่
ก็ติดเลย
อืม
ป้า ป้าจะไม่เลยเลย
เดี๋ยว
ถ้ามีแผ่นตัวในตันถุงอีตัวตัวหุย
เออจุเบอร์เบอร์นี้
แต่อีตัวไหนจงเฮมินะ
อีตัวตู้อีตัวตู้ตัวไหนดอก
เป็นการท้องเลยนะ ไม่วิทย์ไม่ตก
มาเลี้ยงทงกับป้ามา
ก็อีก
ป้ามาเลี้ยงไอ้ที่ไหน
เนี่ย
แต่ตอนไหนแมทอะดอกตันทง ตัวตู้อีตัวตู้จงเกม
อืม บ้าเยี่ยมดูจุดตัวนี้บ่อะ นี่ก็บ่อยนี่
เชื่อดิ
อืม
เว้ยเว้ยดิ
พื้นที่เรา
ป้าให้พี่เลยคิดนะ
วัดเถอะก็คิดเลยเบกับป้าตินเหาะตุแล เออ
เนี่ยดูดิ
ไล่แต่เลย
พอดี
มาร่องพอดี
คิด ออน
พี่สมอ
เจอละ
พี่เจ็บมั้ย
คิดก็ฮะ
เออ
ที่โต๊ะนะสาติโปรแบบเดสองตรง
เนาะ
ผม
คิดพึ่งอย่าตู้นะสาด
เอามาบุญคิดอะไรบุญ
ลองดู
ตารุเคียบืน
เออ ไอ้ไปอยู่กับดงนะ
แบบบุญเกี่ยวกันทงไปกับคิดร่องตากที่แล
ตรงมาเกี่ยวกับตรงนี้ก็ได้
โลนไปได้กันไหนไปโลนลุงได้กันไหน
เออรู้
อเมนเท่าลาทุ่งเลยคิดดิแล้วบุญจูอิดแผ่นลา
เออโลนึงมันเป็นอะไรแบบโลตาอะไรแบบคือตานะ
ปโลนดูลแบกี
ที่สมาธิอันที่กับตรงตามา
เยอะ เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชมก็ไปไม่เสียเปล่าอ๋อไอ้แซกไม่ก้มนะทีว่าออนเคยลูนไว้ <laughs> เมื่อมาไปขีดสมอไปเจอกี่เด้อ
เอออันบดัง เอาที่ว่าไปตั้งยันแต่ไปมันบดังฮะทุกวันต่าง
โอ้มากระดังคืออันเก่าฮะ
ดัง
ๆเออรถตั้งยันทุกวันแต่ไปมันบดังฮะ
เอาเลย
โอนเคยโลนไว้คี
เออมันรู้ไหมนะ
โดนเวลาเวลา
ดูไหมนะ
เดี๋ยว
อืม
ตาที่นะ
เดี๋ยวเจอเจอนะ
เนี่ย มาเราก็ดังอยู่เลยปัญญาเนี่ยเลย
ดูยันเถอะดูไปทับตาสีดูจะมา
อืม
ปะกอซัดบันไดเบ
ฮะ
ขีดจะก็ก้อเลย
แล้วก็เจอที่
อ่ะ
ฮะ
ไปจัดการเลย
นี่ครับท่าน
คิดเดี๋ยวคิดเดี๋ยวที่กูอะไร จะนั่งไหนที่
ลุงไก่ก็นั่ง
กูตานั่งอ่ะ
ดูอยู่
เอาเลยเนาะ
นะ เออ
เห็นดิ
เอาเลย
ไงลุงไก่ดีใจหรือเปล่า
ดีใจครับผม
โอ้ ทีมงานของเรานะคุณภาพนะท่าน กินข้าวเสร็จ ก็ไม่รีรอช้าลุยต่อ โอเคครับผม เดี๋ยวจะติดแผ่นข้างๆนี้อีกแผ่นหนึ่งก็พ่นสีก่อนนะท่าน ยังไงก็ฝากไว้แค่นี้ทุกท่านสวัสดีครับ
แน่นอนเลยอยากยาบึกเลย
เออ
แน่นอนเลยตะ
เออ อันวูอยู่ก็ได้ไปตุกไปกว่า
นะตะ
เสียสัตว์
เออยาบึกจิเล็กรักตุกไปกว่ามันรอด
เสียสัตว์นั่นน่ะ แน่ระบิดเจอ
Kita kemana?
อันที่ไหนจะการอันเองนะ
ได้บ่
เสียสัตว์นะ
เนี่ย
Hmm,
เวท
ปืนตรงมือนี่เลย
เออไม่มีปัญหานะ
เบินเบินเบิน
เออจะดีใช่ไหม
เนี่ย
อะเลื่อน อะเลื่อนไปที่ไหนอีกอะ
อืม
บ้าหูเลย
เดินไปกับแซ็กมันจะ
เออเลื่อนไปที่ไหนนะเฮ้ย
ผมมาก็ออนซ้ำมันนี่ออน
เป็นตาเลย
สมอระบิดเธอที่ระบิด
ดี
อะเลื่อนไปที่ไหนนะ
หืม
กี่กระบื้นนะปะ
เอาล้อเอาล้อออนก็ซ้ำได้เนาะ
อืม
ยาวเลยเนาะ
อืม
ล้อ
อะลอไปแซก
ล้อกิน กินนะกินนะ
เบตะดอลาลุงบื้นอีกละกี่ละจะอะไรบลอยอีกละ เบขีดออนอันเจอกันออนลุงก็ หังกูไปทุระบิดอีกละ